ฉ่ำรักสุดๆ สองคู่สามีภรรยา ควงคู่ดินเนอร์ฉลองครบรอบแต่งงาน เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่รักกันเหนียวแน่นมั่นคงมากๆ ตั้งแต่ที่เป็นแฟนกันจนกระทั่งแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมายาวนานกว่า แปด ปีสำหรับนักแสดงสาวเอมี่ กลิ่นประทุมกับสามีซี ศิวัฒน์ ล่าสุดวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานกันมา แปด ปีแล้วของทั้งคู่ ทั้งสองคนเลยขอควงคู่กันดินเนอร์สุดหรูทานอาหารบนตึกพร้อมกับดื่มด่ำบรรยากาศสุดโรแมนติกซะหน่อย ซีได้โพสต์รูปที่ตนเองจับมือคุณภรรยาพร้อมแปะแคปชั่นสาดความหวานว่า Happy Eight My Love ส่วนเอมมี่ก็โพสต์รูปคู่กับคุณสามีพร้อมแคปชั่น Eight ทั้งนี้ก็มีคนในวงการและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่กันมากมาย